อีกเรื่องที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่ล้าสมัยนะเพราะว่ากฎหมายและกฎเกณฑ์ที่ล้าสมัยเนี่ยเป็นเกราะที่ทำให้หน่วยงานราชการ ซึ่งจะบอกว่าเขาโหนก็อาจจะใช่ แต่แต่ว่าเขาเขาไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะว่าอำนาจกฎหมายเขียนไว้ว่าเขาต้องทำเขาต้องปฏิบัติตาม แต่มันเป็นกฎหมายที่ล้าสมัยนะแล้วก็เป็นกฎหมายที่ที่อาจจะเพิ่มต้นทุนให้กับพวกเราทุกคน ไปจนถึงการออกแบบระบบราชการที่กำหนดหน้าที่ของภาครัฐให้ชัดว่าควรจะมีบทบาทอะไรนะครับ บทบาทง่ายๆก็คือหนึ่งก็คือเป็นผู้กำหนดนโยบาย สองคือเป็นผู้กำกับดูแล แต่ของเราเนี่ยมักจะมีหน่วยงานราชการที่เป็นผู้ปฏิบัติ ด้วยกลไกต่างๆ ที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ไม่ค่อยโปร่งใส มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราให้บริการบางอย่างนะครับ ให้ภาคเอกชนเป็นคนมามีส่วนร่วมในการทำนะก็เห็นตัวอย่างอย่างเช่นใครไปทำพาสปอร์ต ก็ชัดเจนว่ามันสะดวกมากง่ายมาก ก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว แต่ทำไมหน่วยงานราชการอื่น ไม่ไม่เอาไปทำหลายหน่วยงานยังอยากที่จะทำเองโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี <laughs> มันก็เลยทำให้ทำให้ไปได้ยากมากครับ